ดินที่ใช้ปลูกนะคะก็จะเป็นดินเก่า ที่ ไปคว่ำกระถางนะคะแล้วก็ไม่ผสมอีกแล้วก็นำไปตากแดดนะคะไปตากแดดสัก 2-3 วันฆ่าเชื้อโรคแล้วเราก็นำมาปลูกกันค่ะเดี๋ยวไปดูวิธีการปลูกกันนะคะ นี่ก็จะเป็นผักบุ้งนานะคะที่เก็บมาจากกระถางใหญ่เนี่ยเราเก็บมาก็ มีรากติดมาด้วยนะคะจะปลูกง่าย นี่เห็นไหมคะ เดี๋ยวเด็ดยอดออกสักหน่อย ตัวนี้ก็ไปเก็บมา หรือว่าถ้าใคร ไม่มีผักบุ้งนาที่เป็นรากแบบนี้นะคะจะไปซื้อจากตลาดก็ได้ผักบุ้งนาแล้วเอามาแช่น้ำค่ะเอามาแช่น้ำเนี่ย เอายอดของผักบุ้งนาตัวเนี้ยมาแช่น้ำแล้วก็ให้เขามีรากก่อนแล้วค่อยนำมาปลูกก็ได้นะคะ แช่น้ำนี้ต้องเปลี่ยนน้ำทุกวันนะคะถ้าน้ำเน่าแล้วรากจะไม่งอกนี่ อันนี้ เด็ดออกนะคะอันนี้ไม่ต้องเด็ดก็ได้เพราะยอดสั้นๆนี่เห็นไหมคะอันนี้ก็ไม่ต้องเด็ด ก็ปลูกเลยค่ะเนี่ยกระถางละ 2-3 ต้นนะคะ นี่เราก็ใส่ดินเลยค่ะนี่ ใส่ดินลงไปนะคะดินนี่ไม่ต้องผสมเลยค่ะ เนี่ย เพราะว่าผักบุ้งนาเนี่ยเขาชอบดินแน่นๆอยู่แล้ว ผักบุ้งที่เราเตรียมไว้มาปลูกเลย ค่ะ นี่เห็นไหมคะ ใส่ลงไปเลย ใส่อย่างนี้ แล้วเราก็ใส่ดินทับไปอีกทีนึงค่ะ เห็นไหมคะ กดนิดนึง ก็กดให้ ลำต้นของผักบุ้งนาแนบลงกระถางค่ะ อันนี้ไปตรงนี้อันนี้ กระถางนี้ปลูก3ต้น กระถางนี้ปลูก2ต้นค่ะ
ปลูกเพิ่มอีก1กระถางนะคะปลูกเหมือนเดิมเลยค่ะ รดน้ำค่ะน้ำก็จะไปขังอยู่ข้างล่างเพราะว่าก้นขวดเราไม่เจาะรูเราต้องการให้น้ำขังอยู่ข้างล่างนะคะให้ข้างบนแฉะๆเพื่อป้องกัน ไม่ให้ยุงลายมาไข่ใส่นะคะเราก็วางกระถางไว้ในร่ม ถ้าผักบุ้งนาแตกยอดขึ้นมาใหม่แสดงว่าติดแล้วเราก็ยกไปตากแดดทั้งวันเลยค่ะ